เฮ้ยน็อตเงินเดือนออกแล้วอ่ะคืนนี้เราไปร้องคาราโอเกะฉลองกันหน่อยดีกว่าเว้ย
เออ ไม่เอาดีกว่าวะพอดีฉันมีนัดแล้วอะ
โหฉันไม่อยากเห็นความขี้เหนียวแบบนี้ของแกเลยอ่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองก็ได้
นี่ปอน ฉันเห็นแกเนี่ยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากเลยนะทุกเดือนเนี่ยแกก็ไม่รู้จักเก็บ
เงินน่ะมันมีเอาไว้ให้ใช้ไม่ได้มีเอาไว้ให้เก็บฉันเห็นแกกับตองอ่ะนั่งคิดบัญชีอยู่ทุกวันหูเห็นแล้วน่าเบื่อจะตาย
มันไม่ใช่แบบนั้น
เอานะตอนเนี้ยที่ฉันใช้เงินน่ะเพื่อสะสม connection ไอ้เพื่อนใหม่ที่ฉันรู้จักอ่ะมันอาจจะเป็นกระแสเงินสดในภายภาคหน้าก็ได้แกไม่ไปก็ตามใจ ฮัลโหลเพื่อน เดี๋ยวคืนนี้ไปร้านอาหารกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เออเจอกันเว้ย
พี่น็อต พี่รู้ไหมว่าตอนเนี้ยเรามีเงินเก็บสองแสนเก้าแล้วนะ นี่พี่ดูสิเราเก่งกันมากเลยนะ
พี่อะภูมิใจในตัวเราสองคนมากเลยนะตอง
พี่น็อตแต่ตองเห็นพี่ปอนเขาโพสต์ด้วยนะเห็นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนไปร้องเพลงแล้วก็ไปอาบน้ำในสปาเยอะแยะเลยอะตองว่าชีวิตเขาดูสบายมากเลยเนาะ แล้วพี่ไม่อิจฉาเขาเหรอ
ตองพี่กับปอนเนี่ย เราแตกต่างกันถึงแม้ว่าเราเนี่ย จะมาจากบ้านเกิดเดียวกันเราสองคนไม่มีพื้นหลังไม่มีเงินเก็บไม่มี connection ต้องทำงานเก็บเงินเอาเอง พี่ว่าการมีเงินอยู่ในมือเนี่ยมันอุ่นใจแล้วก็สบายใจกว่านะ
พี่น็อต พี่พยายามมามากอะตองเชื่อนะว่าต่อไปเราสองคนเนี่ยต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ มีอะไรตองช่วยไหมคะ
เลยช่วยหั่นหมูให้พี่หน่อย เคียงนี้ลูกเคียง
อ่ะ นี่มีอะไรกันเหรอถึงคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้อะ
นี่ปอน อย่าบอกนะว่าแกเมาค้างแต่เมื่อคืนเนี่ย นี่ แกแอบไปกู้เงินนอกระบบเล็กๆมาใช่ไหม
พี่น็อตพี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ พี่ปอนพี่บอกความจริงพวกเรามาดีกว่านะคะว่าพี่เอาชื่อของพี่น็อตเนี่ยไปใส่เป็นผู้ติดต่อฉุกเฉินใช่ไหมเพราะว่าเจ้าหนี้เขาโทรมาทวงหนี้กับเราแล้วนะ
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เกี่ยวกับพวกแก
เรื่องที่น่ากังวลมากที่สุดเนี่ยมันก็คือดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยแกยังหนุ่มยังแน่นอยู่อ่ะแกไม่ควรเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้นะเว้ย
ที่ฉันยืมเงินมาเนี่ยเพราะเอาไปเลี้ยงเพื่อนใหม่ๆ แกก็รู้จักคุณลีเจ้าของเหมืองแร่แถวใต้ใช่ไหม พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็ใช้ช่องทางจ่ายเงินกู้นิดหน่อยแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
พวกเรากับเขาอะมันอยู่กันคนละโลก
โอ้ยฉันไม่คุยกับแกแล้วคุยไปก็ลมเสียงจริง
ปอน
แม่แม่มาที่นี่ได้ไงเนี่ยผมอายเพื่อน เฮ้ยพวกแกฉันไปก่อนนะ แม่แม่มานี่เลยมาคุยกับผมข้างนอกเลยไป
พี่น็อตงั้นเรากลับกันก่อนดีกว่าค่ะ
ตอง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ ปอนมันมาเคยยืมเงินพี่ครั้งหนึ่งอะ
อ้าว เหรอคะ แล้วเข้าไปทำอะไรอะคะ
เห็นมันบอกว่ามันจะเอาไปซื้อกระเป๋าให้แฟนมันนะ บอกว่ากระเป๋ามันนะ ของแท้มันแพงมากก็เลยมายืมเงินพี่หลายพันอยู่เพื่อเอาไปซื้อของปลอมให้แฟนอะ
ตองว่า พี่ปอนเขาใช้เงินเกินตัวไปมากเลยนะคะ แล้วเอาจริงๆที่แม่มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามาทำไมด้วย ตองมีความรู้สึกว่าตองมีลางสังหรณ์แปลกๆไงไม่รู้ค่ะ
น็อตตองอยู่บ้านหรือเปล่าเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ
ตั้งก่อน
น็อต ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยวะ พอกลับบ้านไปอ่ะแม่ก็ป่วยหนัก ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
มันต้องมีทางออกนะ
มันจะมีทางออกอะไรล่ะ แฟนฉันนะพอรู้เรื่องเนี้ยมันก็บอกเลิกฉันไปแล้ว ส่วนไอ้เพื่อนๆของฉันอ่ะก็มีแต่คำพูดดูดีไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลยว่ะ <sighs> น็อต เราสองคนเนี่ยก็มาจากหมู่บ้านเดียวกันแกช่วยเหลือฉันหน่อยได้ไหมวะ
นี่ปอน ฉันก็เตือนแกมาตลอดเลยนะ ว่าอย่าให้แกเนี่ยใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีคนเป็นหนี้เนี่ยมันก็ฟื้นตัวยาก
ฉันขอโทษว่ะฉันขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหม
ก็ได้ ฉันจะให้แกยืม แต่แกต้องทำสัญญากับฉันก่อน แกไปเอาโฉนดที่ดินบ้านเกิดแกมาไว้ที่ฉันก่อนได้ไหมล่ะ
ได้สิ ขอบใจมากนะ แม่ฉันรอดแล้ว ขอบใจมากนะ
มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ชีวิตคนเราอ่ะก็แสนจะธรรมดา เหมือนกับว่าเราอ่ะเดินอยู่บนน้ำแข็งบางๆอย่างนั้นแหละ ยุคสมัยเนี้ยจะทำอะไรมันก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้นแหละ พ่อแม่ป่วย ธุรกิจล้มละลาย ตกงาน ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ ถ้าเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันทำลายอนาคตแล้วก็ทำลายครอบครัวเราได้เลยนะ การที่เรามีเงินเก็บเนี่ย มันก็ทำให้เราสบายใจแล้วก็อุ่นใจมากกว่า แต่น่าเสียดาย ที่ปอนเขาไม่เข้าใจหลักการเนี้ย
ตองเองก็หวังว่าเขาจะเข้าใจสักวันหนึ่งนะคะ พี่น็อต พี่พาตองมาที่นี่ทำไมอะคะ
บ้านหลังเนี้ย ปลายปีเขาก็จะส่งมอบแล้วนะ
ตองรู้ค่ะ ก็โครงการนี้เราเคยมาดูไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยคะ
ยินดีด้วยนะตอง ที่ตองอ่ะจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฮะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะพี่น็อต พี่รู้ไหมคะว่าตองอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้มานานแล้วอะ
นี่ไง บ้านหลังเนี้ยพี่ซื้อเงินสดทั้งหมดเลยนะ สัญญาก็อยู่นี่
จริงเหรอคะ นี่ตองรู้สึกเหมือนกับว่าตองเพิ่งจะซื้อบ้านหลังแรกไปไม่นานนี้เองนะ แต่จริงๆทั้งหมดเนี้ย มันก็เป็นเพราะว่าเราสองคนช่วยกันเก็บเงินนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ ตองต้องทำอาหารชุดใหญ่ให้พี่แล้วแหละ ถือซะว่าเป็นการแสดงความยินดีไง ดีไหม
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
คนเราทำอะไรไม่รู้จักวางแผน สุดท้ายก็ต้องเป็นหนี้